มองมุมบวก
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เวลาของโลกใบนี้ได้ก้าวเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้นับตั้งแต่ปีคศสองพันหนึ่ง เป็นต้นมานั้น เราได้เห็นการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และยังเข้ามามีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของผู้คนให้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ จนมีผู้กล่าวเปรียบเทียบไว้ว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ห้องเรียนสี่เหลี่ยมเริ่มแคบเกินกว่าความสนใจใคร่รู้ของผู้เรียนและการจัดการศึกษาแบบที่เคยเป็นมานั้นอาจไม่สามารถตอบโจทย์โลกในศตวรรษใหม่ได้อีกต่อไป สถานศึกษาหลายแห่งโดยเฉพาะในประเทศตะวันตก จึงได้เปลี่ยนระบบการศึกษาจากเดิม ที่เป็นการถ่ายทอดวิชาความรู้จากครูไปยังนักเรียนเพียงอย่างเดียว ให้มุ่งเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้แก่ผู้เรียนมากขึ้น ซึ่งนี่ก็คือแนวคิดของการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่รายการมองมุมบวกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกันในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองมุมบวกนะคะ รายการที่จะนำเสนอมุมมองใหม่ๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัจจุบันนอกจากจะมีการเรียนการสอนวิชาสามัญแล้ว เด็กๆชาวมุสลิมในพื้นที่ยังได้เรียนวิชาศาสนาอิสลามด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการเรียนการสอนในรูปแบบที่เรียกกันว่าอิสลามศึกษาแบบเข้มค่ะมีทั้งโรงเรียนของรัฐและโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนะคะ โดยเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม แล้วก็มีความต้องการให้บุตรหลานได้เรียนรู้วิชาการอิสลาม ควบคู่ไปกับการเรียนวิชาสามัญค่ะ แต่ไม่ว่าจะมีการใช้หลักสูตรใดก็ตามในการเรียนการสอนนะคะ ทุกสถานศึกษานั้นจะต้องมีมาตรฐานตามที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดแล้วก็มีรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนที่มีความสอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษาของประเทศ ที่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการเตรียมคนรุ่นใหม่ เตรียมคนไทยสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับ แผนการปฏิรูปการศึกษาภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ นั้น มีนโยบายเร่งด่วนว่าด้วยเรื่องของการเตรียมคนไทยสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจำเป็นจะต้องพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัยในทุกมิติ ผ่านการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning โดยจัดสภาพแวดล้อมให้เด็กๆเรียนรู้ด้วยตนเองจากประสบการณ์จริง หรือจากสถานการณ์จำลองผ่านการลงมือปฏิบัติรวมทั้งรูปแบบการเรียนรู้ในเชิงแสดงความคิดเห็น เพื่อเปิดโลกทัศน์ มุมมองร่วมกันระหว่างผู้เรียนและครูให้มากขึ้น และก็จะต้องไม่มุ่งเน้นเพียงแต่ความรู้ทางด้านวิชาการเพียงอย่างเดียวนะครับ สถานศึกษาจะต้องทำให้ผู้เรียนนั้นมีความรอบรู้ในเรื่องทักษะชีวิต ทั้งในด้านการใช้เทคโนโลยี การดูแลสุขภาพ และการดูแลสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมอีกด้วยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในระบบการศึกษาไทย มีหลายโรงเรียนที่มีความพร้อม และสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว โดยที่โรงเรียนศาสนศึกษาซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ในอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนั้น ได้มีการจัดทำโครงการห้องเรียนบูรณาการอิสลามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วครับ และพบว่าแม้สังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ต้องการให้ผู้เรียนซึ่งเป็นบุตรหลานได้เรียนวิชาการศาสนาแบบเข้ม แต่ทางโรงเรียนนั้นก็สามารถทำให้ผู้ปกครองสามารถยอมรับการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ได้ครับ
ก็คือโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามนะคะคือสอน สามัญควบคู่ศาสนาค่ะคือด้วยความที่โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ควบคู่สามัญและก็ศาสนาทำให้วิชาเรียนเนี่ยมันเยอะนะคะทำให้นักเรียนต้องต้องต้องเรียนเยอะบางทีนักเรียนเกิดความท้อเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าวิชาศาสนาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวิชาท่องพอเรามาเล็งเห็นว่าวิชาต่างๆเนี่ยที่เราเรียนเนี่ยบางที สามารถที่จะบูรณาการวิชากันได้นะคะพอเรามาเริ่มเรียนแบบบูรณาการหรือเริ่มเรียนแบบ active learning เนี่ยเด็กมีความกระตือรือร้นเด็กสนุกเด็กอยากที่จะเรียนแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันมากกว่าการที่ เรียนแบบรูปแบบเดิมๆอะค่ะ
ตอนนั้นนะครับการนำ โครงการเข้ามาแล้ว มันเป็นความท้าทายมากๆสำหรับ ทีมครูเราที่จะต้องสร้างความเข้าใจจากเดิมที่มันมีวิชาเรียน ห้าสิบคาบต่อสัปดาห์แต่พอมันจะเปลี่ยนแปลงแค่เราจะลดคาบคาบหนึ่งไปเนี่ย แน่นอนบางคนไม่เห็นด้วยเราก็ต้องคุยกับผู้ปกครองให้เข้าใจด้วยนะครับในช่วงแรกเพราะว่าถ้าผู้ปกครองไม่เข้าใจด้วยเนี่ยเขาจะอยู่กับเราได้ไม่นานครูที่เราเลือกมาที่อยู่ในทีมตอนนั้นเนี่ยคือหนึ่งเป็นคนที่เข้ากับเด็กได้ดี เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่สอนในคาบเรียนปกติแล้วเขาเป็นคนที่สอนแล้วสนุกด้วย
ทีนี้เราก็มองเห็นปัญหาว่า เด็กนักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามส่วนใหญ่เป็นคนที่ขาดความมั่นใจเนื่องจากว่าด้วยการเรียนที่เน้นแบบบรรยายแน่นมากทั้งเรียนศาสนาและก็สามัญควบคู่ไปด้วยอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาหนักเจอกับทีมครู เป็นครูที่อยากจะพัฒนาว่าจะทำอย่างไรให้ให้โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามของเราเนี่ย ยกระดับ ให้มันให้มันดีขึ้น
คุณผู้ชมคะในยุคดิจิทัลที่การสื่อสารมีอิทธิพลอย่างมากต่อทัศนคติของผู้คน เราจำเป็นจะต้องยอมรับให้ได้ก่อนนะคะว่าผู้ใหญ่หรือว่าครูอาจารย์อาจจะไม่ได้มีข้อมูลต่างๆมากพอที่จะมาถ่ายทอดให้กับเด็กๆได้ทุกเรื่อง เพราะว่าเด็กๆในปัจจุบันนี้พวกเขาสามารถที่จะไปหาคำตอบจากสิ่งที่ตนเองอยากรู้ได้จากเครื่องมือสื่อสารต่างๆได้ด้วยตนเองค่ะแต่สิ่งที่พวกเขายังขาดและจำเป็นจะต้องได้รับการเพิ่มเติมก็คือเรื่องของประสบการณ์แล้วก็ทักษะในการคิดการวิเคราะห์ที่มีประสิทธิภาพดังนั้นค่ะบทบาทของครูในการศึกษาแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับผู้เรียนนะคะโดยในทีมครูบูรณาการของโรงเรียนศาสนาศึกษาครูทุกคนจะต้องมีการพูดคุยหารือกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบกิจกรรมต่างๆที่เหมาะสมกับผู้เรียนโดยเฉพาะน้องๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่เพิ่งจะผ่านพ้นระดับประถมศึกษามานะคะน้องๆเหล่านี้จะต้องมีการปรับตัวมีการปรับทัศนคติในการเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการที่ผู้เรียนจะต้องใช้สมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับครูค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานของคุณครูนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของการเตรียมการสอนของคุณครูนะคะ ทีมบูช่วงบ่ายนะคะ สังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นห้องใหญ่ๆ เราจะไม่แยกห้องนะคะ อันนี้เป็นการเตรียมงาน ช่วงบ่าย ทุกวิชาจะอยู่ในห้องนี้หมดเลยค่ะ
โครงการห้องเรียนบูรณาการอิสลามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูทุกคนจะไม่ได้เป็นเพียงผู้นำในชั้นเรียนที่ทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้เพียงอย่างเดียว แต่คุณครูจะปรับเปลี่ยนบทบาทของตนเอง เป็นผู้สร้างประสบการณ์ให้กับเด็กๆ โดยทำหน้าที่เป็นเสมือนพี่เลี้ยงที่คอยกระตุ้นและให้คำปรึกษาในฐานะผู้มีประสบการณ์คนหนึ่งครับ
คนทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นเราจะ หันหน้ามาคุยกันไม่ใช่หันไป เด็กเรียนห้าสิบคาบ ต่อหนึ่งสัปดาห์ เพราะฉะนั้นเด็กเรียนแล้วเด็กเครียดเด็กไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นนี่เป็นโจทย์โจทย์สำคัญของคุณครูก็คือคุณครูคิดว่าเราจะทำยังไงให้เด็กเรียนแล้วได้ความรู้แล้วเด็กมีความสุขไปด้วยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างห้องเรียนบูรณาการอิสลามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะรายวิชาบูรณาการตรงนี้คุณครูก็จะเป็นคนทำหน้าที่ในการจัดกระบวนการตรงนี้ค่ะทีมครูเราจะทำงานกันเป็นทีม
คิดออกแบบใหม่ว่าในตอนนั้นเราต้องการอะไรที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการลงพื้นที่ชุมชนอันนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนมุมมองของของครูผู้สอนแล้วก็เด็กนักเรียนด้วยนั่นก็คือในม หนึ่ง นะคะม หนึ่ง นี้เราเราจะใช้วิธีการ ลงพื้นที่ชุมชนไปค้นพบไปหาอาชีพที่อยู่ในชุมชน จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเราอยากจะให้เด็กเนี่ย รักสำนึก บ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งบางคนยังไม่รู้จักตัวเองเลยแล้วก็ยังไม่รู้จักอาชีพที่อยู่ในชุมชนเราก็เลยเปิดมุมมองให้เด็ก
ก็คือเด็กที่เนี่ยไม่กล้าเหมือนจะถูกตีกรอบซะส่วนใหญ่ ตั้งแต่ที่บ้านมา พ่อแม่บอกว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้มาโรงเรียนครูก็จำกัดกรอบให้กับเขาอีกเพราะฉะนั้นเราคิดว่าการเปิดกรอบให้กับเขาได้รู้สึกว่ามีความคิดที่ หลุดกรอบไปในหลายๆอย่างจริงๆหลักอิสลามของเรามันก็มีกรอบของอิสลามแต่หลายๆอย่างอิสลามก็อนุญาตให้เราเนี่ย ทะลุกรอบนั้นสามารถกล้าพูดกล้าคิดกล้าเขียนกล้าทำในสิ่งที่เขาอยากทำได้อันนี้เราคิดว่าตรงนี้เราควรที่จะผลักดันเขาให้เขาเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้คนหนึ่งแต่สิ่งที่ครูเนี่ยจะต้องทำงานหนักตรงนั้นน่ะ ช่วงแรกๆก็คือต้องสร้างความเข้าใจอย่างแรกเลยคือครูต้องมีทัศนคติที่เหมือนกันก่อน อุดมการณ์เดียวกันที่จะต้อง เอ่อพัฒนาเด็กไปในทางเดียวกัน
การที่ทุกภาคส่วนมีความพยายามอย่างหนักในการปรับปรุงรูปแบบในการเรียนการสอน ก็เพื่อให้เด็กไทยนั้นมีการพัฒนาตนเอง ให้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานในโลกอนาคตนั่นเองครับ โดยผลจากการสำรวจและวิเคราะห์ความต้องการตลาดแรงงานโดย World Economic Forum หรือ ดับเบิลยู อี เอฟ ได้สรุปทักษะจำเป็น สาม กลุ่มใหญ่ประกอบด้วย หนึ่ง ทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต้องใช้ในการทำงาน สอง ทักษะที่ต้องนำมาใช้เพื่อการจัดการปัญหาหรือความท้าทายที่ต้องเจอ และ สาม ทักษะที่ต้องใช้เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพแวดล้อมครับ ซึ่งโรงเรียนศาสนศึกษาได้มีการคัดเลือกเด็กนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนในโครงการห้องเรียนบูรณาการอิสลามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เพื่อให้มั่นใจว่าเด็กและผู้ปกครองนั้นมีความเข้าใจว่าการเรียนในโครงการนี้จะมีความแตกต่างจากการเรียนในชั้นเรียนทั่วไป นอกจากการเรียนวิชาการแล้ว ยังต้องทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนหลายรูปแบบไปตลอดหลักสูตรอีกด้วยครับ
การเรียนของเราไม่จำเป็นที่ต้องอะไรเน้นวิชาการมากเกินไป เพราะว่าความจริงแล้ววิชาการเราสามารถหาอ่านได้ แต่สิ่งที่อะไรนะมันสำคัญมากกว่านั้นคืออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร process ในการทำงาน ต่างๆ หรือว่าการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพหลาย ๆ อย่างรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งถ้าสมมติในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยสอดแทรกความคิดสร้างสรรค์หรือว่า process ในการทำงานต่าง ๆ เข้าไว้ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วแบบมันก็ตรงกับความคิดของผมเลย ผมก็เลยตัดสินใจสอบเข้ามาเลยครับ
มีรุ่นพี่คนหนึ่งอะค่ะที่เขาเรียนอยู่ที่นี่แล้วเขาก็เล่าให้หนูฟังค่ะว่าที่นี่เนี่ยสอนให้เด็กกล้าแสดงออก หนูก็เลยสนใจแล้วก็แบบเริ่มมีการเข้าไปในเพจค่ะ แล้วก็ไปดูกิจกรรมต่างๆ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็คือแบบเราไม่ได้เรียนแค่ในห้องเรียนนะคะไม่ได้เรียนแค่พื้นที่ในสี่ห้องสี่เหลี่ยมอย่างเดียว เราจะมีการลงพื้นที่หลาย ๆ ไปเรียนในหลาย ๆ รูปแบบ จะมีการส่งงานทั้งในแบบการตัดต่ออะไรพวกนี้ค่ะ หนูก็เลยสนใจแล้วก็อยากเข้ามาเรียนนะคะ
เขาจะมีกิจกรรมคือหลักๆเนี่ยก็คือการเรียนบูรณาการนะคะกิจกรรมตรงนี้นักเรียนจะมีส่วนร่วมลงพื้นที่บ้างแล้วเขาก็จะได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายซึ่งคือบางบางครั้งอ่ะมหนึ่งตอนแรกๆอาจจะยังเคอะๆเขินๆแต่พอตอนหลังๆเขาได้ลงพื้นที่เขาได้สัมภาษณ์เขาได้ลุยจริงนะคะการทำงานเป็นทีมของเขาเขาเริ่มมีพัฒนาการมีมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมคะไอเดียเรียนสนุกปลุกความคิดเชื่อมชีวิตสู่ชุมชนกับห้องเรียนสร้างสรรค์เป็นไอเดียของการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนแบบบูรณาการซึ่งกิจกรรมต่างๆไม่ได้จะอยู่แต่ภายในโรงเรียนเท่านั้นนะคะผู้เรียนจะได้ลงพื้นที่ไปภายในชุมชนค่ะเพื่อที่จะไปพบปะพูดคุยกับผู้สูงอายุปราชญ์แล้วก็ผู้คนในชุมชนแล้วก็จะทำให้น้องๆมีโอกาสได้ฝึกทักษะในการสื่อสารกับผู้ใหญ่ค่ะบางครั้งก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญซึ่งเป็นการเรียนรู้ใหม่ๆเป็นการเพิ่มพูนองค์ความรู้ให้รอบด้านด้วยนะคะผสมผสานไปกับประสบการณ์เดิมของตนเองและยังเข้าใจเรื่องของสภาพสังคมที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะคะก็จะนำไปสู่กิจกรรมการพัฒนาในระดับที่สูงขึ้นอย่างเช่นการทำโครงงานในด้านกีฬาด้านอาหารการทำสื่อสร้างสรรค์การสร้างโมเดลธุรกิจการสร้างอาชีพภายในชุมชนเป็นต้นค่ะซึ่งทางโรงเรียนศาสนาศึกษาก็จะส่งเสริมให้เด็กๆในแต่ละชั้นเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ออกแบบกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
ในรายวิชาภาษาไทยเนี่ยค่ะก็จะมีเรื่องนึงที่เป็นเรื่องของนิทานพื้นบ้าน ปกติแล้วเราจะให้เด็กอ่าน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 แล้วก็ได้ข้อคิดอะไรจากนิทาน เด็กก็คือจะได้แค่นี้แต่ ในแผนกห้องเรียนบูรณาการอิสลามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คือเราจะพาเด็กลงชุมชนด้วย ให้เด็กไปหาข้อมูลเอง เอาข้อมูลที่ได้มามาเรียบเรียง แล้วก็ทำเป็นหนังสือเป็นเล่มเลย เป็นนิทาน
ส่วนใหญ่ที่เราจะโฟกัสก็คือจะโฟกัสที่ปัญหาก่อนว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นบ้านเรามันมีอะไรกันแน่ทำไมเวลาแบบ แค่บางทีเรายกกล้องถ่ายเด็กจะหลบหน้าแล้ว เรายื่นไมค์เด็กจะหลบหน้าทันทีเรารู้สึกว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งพื้นฐานทำไมมันไม่ใช่สิ่งที่ยากมาก ยากมากมายที่เด็กสามารถจะแก้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็เลยคิดว่ามันเป็นจุดเล็กๆที่เราสามารถแก้ไขได้
คือบางทีอ่ะ เด็กอ่ะมีอะไรในความคิดเยอะแต่การสื่อสารหรือการที่จะถ่ายทอดออกมาเนี่ยบางทียังจำกัดนะคะก็เลยเราก็พยายามที่จะพัฒนาศักยภาพเด็กตรงนี้ให้เขาอะได้พยายามลงพื้นที่ให้พยายามได้พูดคุยกับคนอื่นหรือว่าพัฒนาเขาในด้านการสื่อสารอย่างเช่นบางทีนิทานพื้นบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปหาปราชญ์ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้านเกี่ยวกับท้องถิ่นอย่างเช่นเรื่องเล่าอะไรต่างๆของท้องถิ่นเขาก็จะไปสัมภาษณ์ของเราอะเราจะมีคาบหน่วยบูรณาการในวันพุธแล้วก็วันพฤหัสที่การลงพื้นที่อะไรต่างๆเด็กก็จะลงวันหยุดนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะพี่ม สี่นะคะลงพื้นที่เพื่อมาเก็บข้อมูลนะคะเป็นนิทานพื้นบ้านนะคะ
Tumbuk dada tu berjalan. <laughs> Dia kata raja ni dia kata tu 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 calon. Sejarah orang zaman dulu itu tu kampung Mosai ni dah. Kampung Mosai ni sejarah orang zaman raja Melayu itulah. Calo habis dia kata Tuhan laknatmu ni sampai ke anak cucu. Jadi sama berapa puluh tahun dah tak tahulah. Jadi cik ingat tu.
แล้วก็วันนี้เราได้มาลงพื้นที่มาสอบถามนักปราชญ์ว่าสมัยก่อนมีอะไรบ้าง มีเรื่องราวนิทานพื้นบ้านให้เราให้เด็กนักเรียนได้สืบทอดต่อไปได้ยังไงบ้าง มันมีประโยชน์กับเรามากค่ะทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อสมัยปู่ย่าตายายเราเนี่ยมันมันมีอะไรมากมายที่เรายังไม่รู้เราได้เราเราควรต้องรู้ด้วย เพราะว่าเราสามารถนำไปนำไปเล่าสู่กันฟังกับรุ่นหลานของเราค่ะ
Kalau ada sini, dekat ada situ situ boleh kan? Boleh kaya pun lambat ni
ตลอด สามปีการศึกษาที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้
tahun ilmu
นำเด็กลงพื้นที่ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คน
calo habis kata Tuhan laknat sampai ke
ซึ่งการเรียนรู้ของห้องเรียนบูรณาการที่เชื่อมโยงเด็กนักเรียนเข้ากับคนในชุมชน น้องๆนักเรียนซึ่งแม้ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ ก็อาจจะคุ้นเคยและเคยเห็นมาบ้าง แต่ไม่เคยรับรู้ถึงความเป็นมาและสัมผัสกับเรื่องราวต่างๆมาก่อน ทำให้เด็กหลายคนมีความตื่นตัวกับการรับรู้สิ่งใหม่ๆที่ไม่มีในโลกโซเชียล หลายคนเปลี่ยนจากเด็กที่ไม่กล้าแสดงออก กลายเป็นคนที่กล้าที่จะแสดงออกและพูดคุยกับผู้ใหญ่มากขึ้น กล้าสื่อสาร กล้าแสดงความคิดเห็น และได้เปิดโลกทัศน์ในมุมมองใหม่ๆ ซึ่งเกิดจากประสบการณ์ที่ลงชุมชนหลายครั้ง ทำให้บรรยากาศระหว่างโรงเรียนและชุมชนนั้นมีความร่วมมือกันด้วยดีตามมาครับ
ก็คืออาจารย์จะให้เราลงพื้นที่เก็บวิดีโอสวยๆในมุมที่เราอยากได้ แล้วก็คิดคอนเทนต์เกี่ยวกับฮาลาลครับ ผ่านในวิดีโอประมาณ สาม นาทีครับ สองถึงสาม นาที พอเราก็ได้ลงพื้นที่ไปเก็บ footage มากมาย คือผมรู้สึกแบบเออสนุกแล้วก็แบบเราได้ทำมันจริงๆอะครับ
พอหนูได้เข้ามาเนี่ยอาจารย์ก็เริ่มมีการให้นักเรียนลองฝึกถ่ายมุมกล้อง ตัดต่อวิดีโอนำเสนอ แล้วก็มันจะมีการลงพื้นที่ไปสำรวจธรรมชาติ ไปลงสถานที่ไปในชุมชน ไปหา เหมือนกับชาวบ้านนะคะไปหาปราชญ์ที่เขาเป็นชาวบ้านไม่ใช่นักวิชาการที่อยู่ในเครื่องแบบอย่างเดียวอะค่ะเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเราไม่ค่อยที่จะลงพื้นที่การลงพื้นที่เนี่ยถือว่าน้อยมากค่ะที่ทางโรงเรียนจะสนใจในส่วนของตรงนี้อะค่ะ
มันมันดีมากค่ะเพราะว่ามันสามารถให้เราได้เรียนรู้นอกจากห้องสี่เหลี่ยมกับสังคมภายนอกสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆค่ะ
พอเราเปลี่ยน แนวรูปแบบใหม่ในการจัดการเรียนการสอนของ เอส ไอ ไอ ซี นี้ก็คือ ทำให้เด็กนี้รู้สึกว่า เขาก็มีพื้นที่ของการเรียนรู้ในในรูปแบบของเขาเช่นเดียวกันนำไปสู่ อิสลามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เขาสามารถใช้เทคโนโลยีเข้ามาเชื่อมโยงเขามีชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ ครูของเขาไม่ใช่แค่ครูที่อยู่ในชุดเครื่องแบบของ ยูนิฟอร์มของโรงเรียน ครูของเขาก็คือปราชญ์ชาวบ้านผู้มีความรู้ในด้านวิชาชีพนั้นๆเนี่ย
แต่ละคนมีความเก่งที่ไม่เหมือนกัน คนหนึ่งเก่งคณิต คนหนึ่งเก่งพูด คนหนึ่งเก่งวาดภาพทำฉาก ในขณะที่อีกคนก็ทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพยายามให้เขาเค้นศักยภาพหรือว่าความสามารถของเขาออกมาให้มากที่สุด ถ้าเราทำไม่ดีในสิ่งหนึ่ง เราสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพนั้นได้ด้วยวิธีการต่างๆ ที่ครูและตัวเขาเด็กตัวเด็กเองเนี่ยจะคอย support ซึ่งกันและกัน
คุณผู้ชมครับ โรงเรียนศาสนศึกษาซึ่งแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม แต่ผู้บริหารรุ่นใหม่ก็สามารถที่จะพัฒนาให้การศึกษาของโรงเรียนไปสู่กระบวนการเรียนรู้สมัยใหม่ ในขณะเดียวกันก็ยึดมั่นในหลักบัญญัติของศาสนาอิสลามที่ว่าทุกศาสตร์คือวิชาที่บูรณาการกับอิสลามได้ พระเจ้าส่งเสริมให้ศึกษาหาความรู้ เพราะความรู้นั้นไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราแสวงหาความรู้ พัฒนาตัวเองโดยไม่หยุด และนำความรู้มารวมกับความอ่อนน้อมถ่อมตน และความบริสุทธิ์ใจ ทั้งสามสิ่งนี้จะทำให้เราพร้อมที่จะพัฒนาสังคม ด้วยใจที่บริสุทธิ์และไม่หวังผลตอบแทนครับ
วันนี้คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่เราทำวาดลงไปในผ้าดิบลูก สามสิบ สี่สิบ โอเค สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราวาด
เวลาจัดกระบวนการเรียนการสอนให้กับเด็กๆก็คือจะมีอยู่สามอย่างด้วยกันนั่นก็คือ K มี K มี P มี A นั่นหมายความว่าเด็กจะได้ความรู้เด็กจะมีทักษะแล้วก็เด็กจะมีเจตคติที่ดีแต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ตัว A นั่นก็คือ attitude เด็กอยู่แล้วเด็กเรียนแล้วเด็กจะต้องมีความสุข เพราะในการใช้ชีวิตจริงๆแล้วเด็กเก่งแค่ไหนแต่ถ้าขาดความสุขตรงนี้ไปการใช้ชีวิตของเขาก็จะ ไม่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดให้เขาได้ความรู้ได้ทักษะบวกกับความสุขเข้าไป
จาก feedback ของเด็กนักเรียนที่สะท้อนมายังครูนะคะซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของครูมากเลยก็คือหลังจากที่เขาไปอยู่มหาลัยเนี่ยเขาบอกว่า เขาอะมีทักษะที่ดีกว่าเพื่อนในระดับเดียวกันน่ะ มากนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาถูกฝึกฝนในเรื่องของการพูดในเรื่องของการทำกิจกรรมในเรื่องของการมีทักษะในในด้านต่างๆที่ที่คุณครูสะสมให้เขามาเนี่ยซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้สัมผัสตรงเขาก็ไม่ได้รู้สึกตรงนี้แต่พอเขาไปอยู่ในมหาลัยไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยเขารู้สึกได้ว่าเขาอ่าคือมีทักษะที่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 นำหน้าเพื่อนไปในระดับหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวของน้องๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้จะทำให้เราได้เห็นแล้วนะคะว่าศักยภาพของเด็กไทยไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคใดของประเทศหากว่าพวกเขาได้รับการศึกษาที่เหมาะสมด้วยการจัดการศึกษาที่มีความสมดุลทั้งด้านวิชาการวิชาศาสนาควบคู่ไปกับการฝึกทักษะชีวิตที่จำเป็นต่อการทำงานแล้วก็การสร้างอาชีพในอนาคตโดยไม่ทอดทิ้งภูมิปัญญาดั้งเดิมก็จะทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของสังคม และประเทศชาติต่อไปค่ะ เพราะว่าสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แม้ว่าจะเป็นสังคมแห่งการแข่งขัน แต่ก็ถือเป็นสังคมที่เปิดโอกาสสำหรับผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างเท่าเทียมกันค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวดีๆในรายการมองมุมบวกวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสิบนาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มองมุมบวก